สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มเจอนกเปล้าคอสีม่วง หรือที่ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า Pink Necked Green Pigeon อ๋อ เป็น pigeon เป็นนกพิราบชนิดหนึ่งนี่เองดีนะไม่นึกว่าเป็นปลากระป๋อง pigeon นึกอยู่แหละ แต่ไม่ได้พูด นกเปล้าคอสีม่วงเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทนก อยู่ลำดับที่ 628 นกเปล้าคอสีม่วงอาศัยอยู่บนต้นไม้เป็นหลัก เพศผู้มีคอสีชมพูอ่อน อกสีส้ม หัวสีเทา และมีท้องสีเหลือง ส่วนเพศเมียมีสีสันน้อยกว่า ลำตัวโดยรวมสีเขียวอ่อน และมีลำตัวด้านล่างสีเขียวอมเหลือง ทั้งสองเพศมีแถบสีดำสลับเหลืองบนปีก และมีแต้มสีเหลืองบริเวณขนคลุมใต้หางเปล้าคอสีม่วงปรับตัวให้อาศัยอยู่ในพื้นที่ได้หลายประเภทตั้งแต่ป่าชายเลน
นก เพศ
พื้นที่ชายฝั่ง สวนสาธารณะ สวนหย่อม และพื้นที่เพาะปลูก อาหารโปรดคือลูกไทรอีกอย่างเวลานกเปล้าคอสีม่วง มีครอบครัว เขาจะวางไข่ได้ครั้งละ2ฟอง ก็นะ มันน้อยเกิน แล้วใช่ว่าจะรอดทั้ง2ตัว เอาเป็นว่าเวลาเจอนกเปล้าคอสีม่วงอย่าจับขังดูเล่นไว้ในกรง เขาอยากเป็นอิสระ แรกแหม่มกันนึกว่านกพิราบไม่ใช่ลักษณะคล้ายๆกัน อ๋อ นกเปล้าคอสีม่วงตัวเมียนี่เอง